สวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับก็คลิปนี้เป็นคลิปทดสอบเตา ปิ้งย่างไร้ควันนะครับยี่ห้อเซกิ ยี่ห้อเซกินะครับตัวนี้เป็นสแตนเลสแบบหนาเลยนะครับทนด้วยนะครับก็เป็นรุ่น ใช้แก๊ส แล้วก็มีรุ่นพัดลมนะ ข้อข้อพิเศษสำหรับเตาแก๊สที่ปิ้งย่างใช้พัดลมเป่าลมร้อนขึ้นมาเนี่ย ข้อดีคือจะให้ความความร้อนสม่ำเสมอนะแล้วก็ ไฟจะแรงเหมาะสำหรับปิ้งพวกปลาหมึก ปลาหมึกกับหมูสเต็กเนี่ยนะฮะหมูสเต็กนั่น ต้องใช้ความร้อนที่ไว ก็รุ่นรุ่นนี้ก็ตอบ รุ่นนี้ก็ตอบตอบโจทย์ตัวนี้ได้เลยนะครับก็จะทำให้ ให้ความร้อนสูงแล้วก็ความร้อนเนี่ยจะขึ้นข้างบนไม่กระจายนะคนปิ้งก็จะไม่ร้อนเดี๋ยวเรามาลองไฟนะครับอันนี้มีพัดลมต้องเสียบ เรามี หม้อแปลงให้ นะรุ่นนี้มีหม้อแปลงให้นะครับหม้อแปลงนี้ นะมีหม้อแปลงตัวนี้ให้ด้วยนะครับเสียบไฟฟ้าแล้วก็มีสวิตช์เปิดพัดลมตรงนี้นะครับ อ่าพัดลมพัดลมตรงนี้เดี๋ยวเราจะลองไฟให้ดูนะครับด้านในที่ว่าอ่าจะมี ถาด ถาดหนาด้วยนะครับถาดรองน้ำ กรณีที่ว่าอ่า เราน้ำมันหยดลงไปเนี่ยเราจะมีถาดรองนะก็คุณลูกค้าก็ใส่น้ำสักหน่อยนึงนะครับเพื่อเวลาเวลาเราจะล้างเนี่ยจะได้ล้างง่ายๆนะครับไม่ไม่เลอะเทอะนะ นี่เดี๋ยวเรามา ลองไฟกันก่อน นี่มาดูด้านใน นะ ด้านในจะเป็นแผงอินฟราเรดด้านข้างนะครับเหตุที่ว่าไม่ไม่มีควันนะครับเพราะว่าเวลาปิ้งเนี่ยแผงอยู่ด้านข้างไม่โดนน้ำมันน้ำมันจะหยดอยู่ตรงกลางนี้พอไม่โดน พวกน้ำมันไม่โดนแผงความร้อนเนี่ยนะครับก็จะไม่มีควันนะครับส่วนด้านข้างนี่ครับเห็นเป็นรูๆนี่คือรูพัดลมนะ ลมพัดลมจะอยู่ด้านด้านข้างนี่นะครับพัดลมก็จะเป่าลมร้อนให้มามีสองข้างนะครับจะมีสองข้างด้านข้างนะมีสองข้าง ก็พัดลมจะประสานเข้ามาให้รวมอยู่ตรงกลางความร้อนก็จะขึ้นข้างบนนะครับด้วยขนาดตัวนี้เป็นรุ่นกลางนะครับรุ่นกลางนะความความกว้างความยาวของตัวเตาเนี่ยนะครับก็ประมาณแปดสิบสี่เซนนะครับส่วนความกว้างด้านข้างนี้นะครับก็สามสิบหกเซน และส่วนความสูงเนี่ยประมาณยี่สิบ ยี่สิบเซนนะครับความสูงยี่สิบเซนส่วนตะแกรงปิ้งเนี่ยครับอ่ากว้างยี่สิบสามเซน ยาว ห้าสิบหกเซนก็ถือว่าพื้นที่ปิ้งได้เยอะดีทีเดียวนะครับอ่าส่วน อ่าสวิตช์ เปิด จุดออโต้จุดอัตโนมัตินี่นะครับอยู่ด้านข้างนะครับอันนี้เราจะลองนะครับ นี่ครับมาแล้วนะครับที่นี้ไฟวิ่งแล้วฝั่งนู้น นะครับจุดแป๊บเดียวติดเลยนะครับแล้วก็เปิด นี่ครับเปิด อืมเปิดพัดลมพัดลมลมร้อนก็จะเป่าขึ้นมาเนี่ยร้อนไวมากนะครับร้อนไวมากนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับ เตาแก๊สปิ้งย่างยี่ห้อเซกิ ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะครับได้เตาแก๊สคุณภาพปิ้งย่างไร้ควันคุณภาพเกรด เอ เลยนะครับอันนี้ยี่ห้อของคนไทยเลยนะครับเซกิโรงงานนี้มีชื่อเสียงประมาณห้าสิบกว่าปีหกสิบปีแล้วนะครับก็สินค้าดีมีคุณภาพเรามีรับประกันนะครับมีปัญหาก็โทรเข้ามาที่ร้านผมได้เลยนะครับก็ เรารับประกันให้ท่านหนึ่งปี สนใจโทรเข้ามาที่เบอร์ข้างๆนี้ได้เลยนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ